การกำหนดตำแหน่งสายงานการสอนในศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก ทั้งองค์การบริหารส่วนจังหวัด เทศบาลและองค์การบริหารส่วนตำบลเนี่ย เขา ให้สามารถกำหนดสายงานการสอนเนี่ย สามารถที่จะกำหนดได้นะครับ แต่ว่ามีหลักเกณฑ์อย่างไร นะครับ ทั้งอบจ.เทศบาลและอบต.เราลองมาดูในรายละเอียดกันนะครับ ซึ่งล่าสุดเนี่ยในการประชุมสำนักงานกจ.กท.และกอบต.ครั้งที่ 8/2566 เมื่อวันที่ 31 สิงหาคม 2566 นะครับ เขาได้มีการ กำหนดมาตรฐานทั่วไปเกี่ยวกับการกำหนดจำนวนตำแหน่งพนักงานครู บุคลากรทางการศึกษาขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนะครับ และในส่วนของสายงานการสอนเนี่ย เขาให้กำหนดจำนวนตำแหน่ง ซึ่งเขามีหลักเกณฑ์ในการกำหนดนะครับ ทีนี้สายงานการสอนเนี่ย ก็ได้แก่ตำแหน่งครูผู้ช่วยและตำแหน่งครูเป็นต้นนะครับ ทีนี้เขามีหลักเกณฑ์อย่างไรในวงเล็บ2นะครับ สายงานการสอนเนี่ยให้กำหนดจำนวนตำแหน่งดังนี้ วงเล็บ1ตำแหน่งครูผู้ช่วยและครู นะครับตำแหน่งครูผู้ช่วยและครูในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเนี่ยให้เป็นไปตามอัตราส่วนของตำแหน่งครูผู้ช่วยและครูต่อจำนวนเด็กปฐมวัย โดยใช้อัตราส่วน 10 ต่อ 1นะครับ10 ต่อ 1 ก็คือเด็ก 10 คนครู 1 คน หากมีเศษจำนวนเด็กปฐมวัยตั้งแต่ 5 คนขึ้นไป ก็ให้มีตำแหน่งครูผู้ช่วยและครูเพิ่มได้อีก 1 อัตรา นะครับ เพราะฉะนั้น กำหนดเด็ก 10 คนกำหนดตำแหน่งครูได้ 1 คนนะครับ ถ้า 5 คนขึ้นไปให้มีตำแหน่งครูผู้ช่วยและครูเพิ่มได้อีก 1 อัตรา วงเล็บ 2 ห้องจัดประสบการณ์เนี่ยให้มีเด็กปฐมวัยจำนวนห้องละ 20 คน และหากมีเศษจำนวนเด็กปฐมวัยตั้งแต่ 10 คนขึ้นไป ก็ให้จัดเพิ่มอีก 1 ห้อง นะครับ วงเล็บ 3 เนี่ยสายงานสนับสนุนการสอน นะครับ สายงานสนับสนุนการสอนเนี่ยให้กำหนดจำนวนตำแหน่งได้ ในกรณีที่ไม่มีผู้ดำรงตำแหน่ง ครูผู้ช่วยหรือครูตาม ข้อวงเล็บ 1นะครับ วงเล็บ 1 ก็คือตำแหน่งครูและครูผู้ช่วยนั่นเองนะครับ ตรงนี้คือสายงานการสอนนะครับ หลักเกณฑ์การ กำหนดตำแหน่ง ครูผู้ช่วยและตำแหน่งครูนั่นเองนะครับ